วันนี้ จี เอ็ม วาย Relax จะมาแนะนำหลักปรัชญาคำสอนดีๆ ของเล่าจื้อเพื่อชีวิตการทำงานที่ดี กันนะคะ ความสำเร็จที่มาพร้อมกับจิตใจที่มุ่งมั่น ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การทำงานหรือชีวิตส่วนตัว ก็สามารถทำให้เกิดความสมดุลไปพร้อมๆกันได้ ทั้งกายและใจ ที่เมื่อผสมผสานกันลงตัวได้เมื่อไหร่ก็จะสามารถสร้างความสุขที่แท้จริง ให้กับผู้ที่ดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ซึ่งปรัชญาการใช้ชีวิตที่มีนักธุรกิจ ยึดถืออย่างวิถีแห่งเล่าจื้อ ที่เป็นปราชญ์จีนที่ถือว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดท่านหนึ่งของชนชาติจีน เมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้ว ที่เป็นช่วงในสงครามแห่งปรัชญา เล่าจื้อได้เขียนตำราอันเป็นแบบแผนในทางของเต๋า นั่นคือเต๋าเต็กเกง ซึ่งถือว่าเป็นผลงานของทางลัทธิเต๋าที่ยังคงตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน และได้มีการจัดตั้งขึ้นมาเป็นลัทธิเต๋าที่มีนักปรัชญาชื่อดังอย่างเล่าจื้อเป็นผู้ก่อตั้ง และจะมีหลักในการคิดเป็นแนวในการปฏิบัติในชีวิต อาทิเช่นผู้ที่รอบรู้มักจะไม่พูดมากและผู้ที่พูดมากก็มักจะไม่รู้ เป็นต้น แนวคิดและหลักคำสอนปรัชญาเต๋า จะเน้นในเรื่องของความเชื่อถือในการบูชาธรรมชาติ รวมทั้งการปฏิบัติสิ่งต่างๆที่สอดคล้องไปกับวิถีแห่งธรรมชาติ และความหมายของลัทธิหมายถึงสิ่งสมบูรณ์สูงสุด และมีความเชื่อที่ว่า เต๋าเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวง และครอบคลุมเอาทุกอย่างเอาไว้ทั้งจักรวาล โลก สังคม และชีวิต ดำเนินปรัชญาไปตามกฎของธรรมชาติ สรรพสิ่งจึงจะดำเนินไปด้วยวิถีของเต๋า เต๋านั้นจะเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวง สรรพสิ่งในโลกต่างก็ล้วนเกิดจากภาวะ ภาวะที่ว่านี้คือ ฟ้าดินและภาวะ ซึ่งก็คือเต๋า เต๋าจะมีอยู่ในทุกหนทุกแห่ง เต๋าเป็นต้นตอของทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมา ก็ย่อมต้องมีเต๋าอยู่เสมอ การรู้จักกฎของธรรมชาติของชีวิต สามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้กับธรรมชาติ เป็นความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมอยู่ภายใน ทั้งหมดนี้คืออุดมคติแห่งเต๋า เป็นลัทธิที่สามารถค้นหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตและหนีปัญหาต่างๆด้วยการไปใช้ชีวิตใกล้ธรรมชาติ ทำให้สามารถค้นพบการบำบัดโรคด้วยสมุนไพรที่ต่อมาเป็นวิวัฒนาการด้านความรู้ทางการแพทย์อีกด้วย เล่าจื้อ เป็นนักปรัชญาจีนที่สามารถสร้างความแตกต่างในแนวคิดพื้นฐานอย่างขาวกับดำ และมีแนวคิดที่มีคุณค่าและยังคงมั่นคงในโลกยุคสมัยใหม่ที่เหมาะกับนักคิดในรุ่นปัจจุบันสามารถศึกษาให้เข้าใจได้อย่างง่ายดาย พร้อมการนำเอามาเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิตและการทำงาน ได้เป็นอย่างดี ปรัชญาและวิถีแห่งเต๋าเน้นที่ความสันโดษ ความกลมกลืนไปกับธรรมชาติ เพราะปัญหาของมนุษย์นั้น ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการสร้างกฎกติกาขึ้นมาโดยมนุษย์ด้วยกัน เพื่อนำมาบังคับใช้ในสังคม แต่ที่สุดของความสุขคือความนอบน้อมถ่อมตนอยู่กับธรรมชาติ ก็เช่นเดียวกับการทำงานที่เมื่อเข้าสู่องค์กรก็ต้องรู้จักนอบน้อมถ่อมตน ทำตัวให้ดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติขององค์กร และเมื่อมีเรื่องที่ไม่ถูกใจก็ใช่ว่าจะเพียงตั้งกฎขึ้นมาบังคับเพียงเท่านั้น แต่จะต้องเน้นความรับผิดชอบร่วมกัน และสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความถ่อมตนอีกด้วย หากช่องนี้มีประโยชน์ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่องเรามีทั้งดนตรีที่ช่วยผ่อนคลาย ดนตรีบทสวดมนต์ ช่วยให้มีสมาธิที่ดี ลดความเครียด ผ่อนคลายกับเสียงดนตรี สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ